ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระที่ลงประกวดนะครับ ที่ได้ที่หนึ่งเอาลงเผยแพร่ เพื่อให้ทุกท่านได้ประดับรับชมได้เทียบเคียงว่าพระที่ประกวดได้ที่หนึ่งแล้ว มีเป็นเนื้อแบบไหนนะครับ แล้วก็ ให้ศึกษาด้วยกันนะครับผมเอาใส่ขันห้าขอขมาโทษนะครับสาธุลูกขอขมาโทษปู่ยันโตปกสิสักครั้งลูกขออนุญาตนะครับลูกจะลงเผยแพร่ให้มีคนเกิดมาได้เรียนรู้ศึกษานะครับปู่ลูกขออนุญาตนะ ลูกจะเอาพระที่ได้ประกวดได้ที่หนึ่งแล้วมาเผยแพร่นะนี่ คือ ถ้วยที่ได้ชนะเลิศมานะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเอาลงให้เผยแพร่ทุกองค์นะครับเริ่มต้นองค์นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ครับผมจะเอาพระที่ผมได้เอาไป ประกวดมาที่สถาบันพระเครื่องไทยสุรพลศาสตร์ไม้สักเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมปี 2563 ที่ผ่านมานี้ครับณห้องสแตมทองหอประชุมไปรษณีย์ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพนะครับชิงถ้วยเกียรติยศ พลเอกพิจิตรกุลวณิชนะครับองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ได้มาเป็นอันนี้ ได้ชนะเลิศนะครับแต่ผมจะเอา พระที่ ได้ที่หนึ่งเอาทุกท่านได้เผยแพร่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่า เนื้อ ได้ผ่านการประกวดมาเป็นเนื้อยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยไหมครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมเอาขยายลงข้างล่างนะครับ นี่ครับ ดูความสวยครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ อันนี้สร้างยุคต้นนะครับพิมพ์ตุ๊กตานะครับ พิมพ์ตุ๊กตานี่สร้างยุคต้นนะครับ ในยุคต้น สวยมากครับนี่ครับถึงได้ที่หนึ่งนะครับ ได้ถ้วยรางวัลนะครับนี่ครับได้ที่หนึ่ง นี่ครับ ได้ที่หนึ่งนะครับ ความสวยสวยจริงๆครับ ธรรมชาติเดิมๆนะครับ คือ เป็นพระที่เป็นพิมพ์ ที่สร้างใน ยุคแรกครับสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2368 ถึงพ.ศ.
190 นะครับนะครับสวยมากครับ เป็นพิมพ์วัด พิมพ์ อันนี้จะเรียกพิมพ์หลังเบี้ยก็ว่าได้ครับพิมพ์หลังเบี้ย พิมพ์หลังเบี้ยหรือเป็นพิมพ์ตุ๊กตาวัดพับก็ได้ครับนะครับ สวยมากครับดูครับเนื้อสวยเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ให้ดูมวลสารดูเนื้อนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับพระที่ประกวดมาได้รางวัลที่1นะครับ ก็ถือว่า ภูมิใจครับ นะครับเนี่ยสวยมากครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับยุคต้นนะครับ สวยมากครับ ครับนี่ครับขยายด้วยกล้อง 1000x ให้ดูนะครับ นะครับ 1000x นะครับดูความสวยครับ ดูครับ ดูความสวยนะครับ นะครับ มีมวลสารนะครับ มวลสารครับดูง่ายครับ นี่ครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ ผงพุทธคุณ5คราบแคลไซต์นะครับแล้วก็ มีคราบ องค์นี้ลงกุนะครับมีคราบลงกุนะครับกุพระเจดีย์3องค์ วัดระฆังนะครับยุคต้นนะครับสวยนะครับ พระยุคต้นจะสวยนะครับดูครับ มีคราบนะครับ ปิดทองเก่านะครับดูครับ ดูครับมวลสารนะครับมีคราบ ธรรมชาติครับดูความธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสวยนะครับ ให้ท่านดูว่าทำไมถึงได้ที่หนึ่ง ดูครับจากธรรมชาตินะครับดูรอยหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวมีหลุมมีบ่อนะครับแล้วก็มีคราบธรรมชาติแล้วก็คราบของ ทองของคราบ ฝัง นะครับ ธรรมชาตินะครับดูครับนี่ครับ ถึงได้ที่หนึ่งนะครับคือไม่แปลกใจนะครับ นะครับ นี่ครับดูสวยมากครับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ความสวยครับดู เดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับถึง 2000x ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ดูต่อไปนะครับ ครับนี่ครับเราขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับดูเนื้อด้านในนะครับ ดูความเก่านะครับดูครับ นี่ครับดูนะครับภาพขันไซนะครับ ดูครับนี่ก็คือความเก่าของพระยุคต้นนะครับที่เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ทองปิดทีหลังนะครับแต่ปิดยุคเก่านะครับเป็นทองเก่านะครับ ดูครับ ดูความลานดูลานดูความเก่านะครับ ถึงได้เป็นได้รางวัลที่หนึ่งก็เพราะว่าพระองค์นี้ เป็นพระเก่าจริงๆครับเก่าเป็นพระแท้นะครับดูครับ ดูครับ คือธรรมชาติทุกอย่างยัง มีคราบยังอยู่เหมือนเดิมนะครับดูครับ นะครับ ธรรมชาติมากครับ นี่ครับดูครับ สวยครับดูครับ ดูครับเราจะเห็นนะครับเห็นไหมครับ เห็นเม็ดเทานะครับมีเม็ดเทานะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวขยับให้นิดนึงครับ ปรับให้ดีๆครับ ชัดๆ นี่ครับดูมวลสารนะครับ นี่ครับ นะครับ เราจะมีดูมวลสารก่อนครับเริ่มต้นนะครับ จะมีความ มีรอยลานนะครับมีรอยลานรอยร้าวธรรมชาตินะครับ มีคราบแคลไซต์มีนะครับ เม็ดเทาเม็ดขาวขาวๆพวกนี้ครับ ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับผงปัทมังวัตสิงเหนะครับมีความย่นความเก่านะครับแล้วก็มีลักติดนะครับ ตรงนี้ถือว่าจัดว่าสวยมากครับจัดว่าสวยนะครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ คือเราจะเห็นมวลสารยากนะครับเพราะว่าพระนี้เขา ยังมีคราบมีแขนซ้ายหนานะครับนะครับ คราบแขนซ้ายนะครับหนาอยู่เลยครับ นี่ครับดูครับ ดูครับผมพุทธคุณทั้ง5นะครับดูครับ ขาวๆผมพุทธคุณทั้ง5นะครับดูครับ แล้วก็คราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์นะครับดูครับนี่ครับธรรมชาติเลยครับ นี่ สวยครับ ดูครับคราบน้ำมัน คราบน้ำอ้อยน้ำอ้อยเคี่ยวครับน้ำอ้อยเคี่ยวข้าวน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนะครับดูครับ ตอนใช้น้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับดูครับ ธรรมชาติอยู่ครับ ครับสวยครับ นะครับถึงได้รางวัลที่1นะครับ ท่านไม่เข้าใจทำไม นะครับ ดูครับต้องเป็นลายเส้นนะครับดูธรรมชาตินะครับ นะครับหรือพระยุคเก่า นี่ครับ ดูความเก่านะครับ มีรอยเส้นนะครับ ความเก่าครับ นะครับนี่แหละครับ พระยุคต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูทีนี้จะเปลี่ยนดูด้านหลังนะครับ ครับเหล็กไหลไหมครับ พระยุคต้นครับจะมีเหล็กไหลนะครับ นี่ครับเหล็กไหลโผล่ดำๆนะครับ นี่ครับคือเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ พวกนี้เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นี่ครับ เป็นร่องครับ ดูเข้าไปลึกนะครับดูด้านในซูมข้างในในรูนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติไหมครับไหมครับ นี่คือความเก่านะครับอายุมากกว่า170 ปีนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ พระที่มีอายุมากกว่า170 ปีจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือความเก่านะครับ ถึงได้ความเก่าเก่าแล้วต้องสวยด้วยนะครับ เก่าแล้วต้องสวยแล้วต้องมีคราบมีคราบคันไซมีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบน้ำผึ้งคราบมวลสารมีเม็ดมวลสารมีมวลสารมีผงพุทธคุณตามตำรานะครับ และเป็นภาพพิมพ์ยุคเก่าเลยครับนี่ครับ นี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เห็นยังครับเดี๋ยวมาซูมให้ใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ เหล็กไหลผงไพรจะไม่เข้าสนิมนะครับถ้าเป็นเหล็กไหลผงของแท้นะครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไพรดำนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นพายุต้นนะครับ มวลสารมีเยอะครับ เยอะๆเลย ทุกท่านก็ดูแล้วกันครับทุกท่านก็ ตัวนี้ก็ดูเป็นทุกคนแล้วนะครับ ครับ ครับดินนะครับสีชมพูสีแดงพวกนี้ครับดิน7วงดิน7ป่าดิน7ท่านะครับ ขอเป็นกันนะครับ ท่านก็เป็นอาจารย์ทุกท่านแหละครับเป็นทุกท่านแหละครับ ครับดูความเก่ามีสูงมีต่ำ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ดูความเก่านะครับ ดูครับ ความเก่าครับดู เก่าก็เก่าจริงๆนะครับดูธรรมชาตินะครับ พระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับดูง่ายนะครับดูครับเพราะพระองค์นี้ได้ผ่านประกวดมาแล้วนะครับได้ที่หนึ่งนะครับ นะครับเป็น ดูความเก่าครับ ดูครับความเก่าของพระนะครับ นี่เราขยายทะลุทะลวงนะครับ ว่าเราจะทะลุคันไซส์ไปเลยนะครับ คันไซส์ออกใสๆนะครับคือคันไซส์แต่ถ้าเราใช้กล้อง 1000x มันเห็นหนาๆนะครับแต่กล้องตัวนี้สามารถทะลุทะลวงไปเลยครับ ดูนิ้วมือผมครับแคลไซต์ครับลอกในมือครับนะครับตกมือผมนะครับนิ้วผมนะครับเนี่ยซ้ายมือนี่ครับ นี่คือ นิ้วผมนะครับแต่ว่าพอขยายแล้วเราจะเห็นนะครับที่ว่าขี้ไคลเราคือ เนื้อเราเนื้อเราเนี่ยครับนี่ครับคือมันก็จะลอกออกอย่างนี้ครับแต่เรามองไม่เห็นนะครับแต่เราขยายด้วยกล้อง 1600x หรือ 2000x เราจะเห็น หนังผิวหนังเราคือเขาจะลอกออกธรรมชาติอย่างนี้ครับนี่แหละครับแต่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นพระนะครับนะครับเนื้อของพระนะครับ คือ ความที่เขาขยายได้มากนะครับก็จะเห็นทุกอย่าง ดูครับ ดูครับ พระที่ได้ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ ดูให้ดูเนื้อนะครับ ดู เพื่อเผยแพร่นะครับ เพื่อมีบารมีของปู่ได้ ปกปักรักษานะครับ ดูครับ ธรรมชาติมากครับนี่ครับดูครับ สวยมากครับดูครับนี่แหละครับ บารมีปกปักรักษานะครับดูครับ ความเก่าของพระนะครับมีหดย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีรอยละรอยลานรอยร้าวมียับย่นแยกนะครับดูครับแล้วก็มีทองนะครับนี่ครับ นะครับพวกทองนะครับแคลไซต์นะครับ พวกทองพวก แร่เหล็กไหลนะครับพวกนี้ต้องมีนะครับ ผมทุกคนนะครับต้องมีนะครับนี่คือความเก่า ของพระโบราณนะครับอายุมากกว่า170 ปีนะครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเห็นไหมครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนี่ครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเงาวับเลยนะครับนี่ ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอกดติดตามเยอะๆนะครับกดติดตามเยอะๆขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาเสียเวลามาเข้ามาชมนะครับ วันนี้มือยังสั่นอยู่ครับเพราะได้ เพิ่งกลับมาจากงานครับยังเหนื่อยอยู่นะครับก็ อยากรีบลงให้ดูนะครับว่าที่เป็น นะครับที่อยากดูผมก็ลงให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับสวยจริงๆนะครับ ครับสวัสดีครับ